สวัสดีครับวันนี้ครูตี DIY จะพามาทำเครื่องตัดหญ้าไฟฟ้าโดยที่ไม่ใช้น้ำมันจะทำยังไงแบบไหนไปชมกันได้เลยครับ ครับขั้นแรกครับ เราก็นำท่อตัวนี้ ข้อ นิ้วครึ่งท่อนิ้วครึ่งเป็นฝาปิดตัวนี้ผม อะแดปมาแล้วให้มันหญ้าไม่เข้าครับตัวนี้เป็นฝาปิด ของ 1.5 นิ้วเพื่อที่จะนำมาใส่มอเตอร์นั่นเองครับ ตรงเนี้ยเราก็จะมาเจาะมันให้ตัวนี้ของมอเตอร์เข้าไปได้นั่นเองครับเพื่อป้องกันเศษหญ้าเศษอะไรเข้าไปนั่นเองครับ เจาะเลยครับโดยใช้ดอกเกียร์ดีเจาะเข้าไป เจาะเสร็จแล้วก็ได้เป็นแบบนี้ครับเป็นรู แล้วก็เจาะรูเล็กๆด้วยครับเพื่อที่จะขันมอเตอร์เข้าไป ยึดให้มันแน่นนั่นเองครับ ใส่เข้าไปเลยครับ ได้มาแล้วก็จะเป็นรูปแบบนี้นั่นเองครับ ต่อมาครับเราก็จะนำเอา สายไฟ บ้านเรานี่แหละสายไฟธรรมดาเนี่ยนะครับ มา สอดเข้าไปในท่อตัวนี้เป็นท่อ6 หุนครับเอามาทำก้าน ของเครื่องตัดหญ้า นั่นเองครับสอดเข้าไปเลยครับ เมื่อได้มาแล้วเราก็นำสายไฟตัวนี้ มาสอดเข้ากับพอตัวนี้เตรียมไว้แล้วคือท่อ4งอ45 องศาครับตัวนี้เป็นข้อลดขนาดครับ เพื่อจะนำเข้าไป ก้านเครื่องตัดหญ้าของเราได้ครับลดจาก 1.5 นิ้วมาเป็น 6 หุนนั่นเองครับ เพื่อที่จะเอามาใส่ในก้านเครื่องตัดหญ้าของเราครับใส่เข้าไปเลย ใส่เข้าไปแล้วก็ตามด้วยข้องอ45 องศาครับตอนนี้ผมทำไว้แล้ว ใส่เข้าไปแล้วครับ ใส่ยากสักหน่อยเสร็จแล้ว เราก็จะ เอาสายไฟเนี่ย ร้อยเข้ามา ให้มันสุดเลยครับ แล้วก็นำมาต่อกับข้อมอเตอร์ของเรานั่นเองครับ ต่อเข้าไป ใครที่มีท่อหดก็จะ ประหยัดเวลาหน่อยเพราะเราไม่ต้องมาพันเทปพันสายไฟให้เสียเวลาครับเพื่อ ไม่ให้มันช็อตนั่นเองครับการเอาง่ายเป็นการช็อตของมันนั่นเองครับ อาจจะเร็วนะครับวิดีโอความคลิปมันยาวครับ ใส่เข้าไปแล้วปุ๊บได้เป็นรูปแบบนี้นั่นเองครับ เมื่อได้เป็นรูปแบบนี้มาปุ๊บเราก็เตรียมตัวนี้ผมเตรียมไว้แล้วครับเพื่อเป็นการประหยัดเวลาในการทำคลิปอันนี้จะเป็น แยก4ทางของ6หนครับ เพื่อจะนำมาทำไอ้ที่จับเครื่องตัดหญ้าของเรานั่นเองครับ ตัวนี้4ทาง นำมาแยกออกโดยที่นำสายไฟตัวนี้ครับ1สาย1ตัว เอาสาย1ตัวมาเข้ากับสวิตช์เพื่อจะตัดการทำงานของมันครับเป็นการเปิดปิด มอเตอร์นั่นเองครับตัวนี้ แล้วก็เอาใส่เข้ามาร้อยมาปุ๊บ1สายสายใดก็ได้ครับ เอามาเข้ากับวงจรของ มอเตอร์ตัวนี้ครับ ตัดการทำงานของ ไม่ให้มอเตอร์มันหมุนนั่นเองครับ ใส่มาแล้วปุ๊บ แล้วก็ร้อยกลับคืนมา ร้อยมา ร้อยกลับขึ้นมาแล้วก็มา ใส่กับมอเตอร์ นั่นเองครับ เดี๋ยวใส่ก่อน เอาลืมบอกไปครับ ตัวนี้อย่าลืมบากตรงนี้ด้วยครับเพื่อที่จะให้ ไอ้สวิตช์เนี่ยมันเข้าไป ได้กับ หัว ฝาปิดท่อนั่นเองครับ ใส่เข้าไปปึ๊บปึ๊บ ได้มาแล้วก็จะเป็นสายไฟ2สาย นี้ก็สายบวกสายลบครับแล้วก็จะนำมา ใส่เข้ากับ แบตเตอรี่ของเรานั่นเองครับ แบตเตอรี่อันนี้ก็เตรียมไว้แล้วครับจะเป็นใส่กล่องด้วยเพื่อที่จะป้องกันน้ำกันอะไรดินเข้าไปในแบตเตอรี่ของเรานั่นเองครับ สอดเข้าไป ต่อเข้าไปกับแบตเตอรี่เลยครับบวกลบ ขั้นต่อไปครับเราก็จะ นำเอาใบพัด ของเครื่องของ ใบตัดหญ้า มา เอาแต่ก่อนผมใช้เป็นฟุตเหล็กนะใบก็ไม่ได้ยากอะไรครับใช้เป็นฟุตเหล็กแต่ใช้ไปใช้มาเป็นปีแล้วมันก็ กุดก็ อะไรไปพอไปโดนหินโดนอะไรบ้าง แล้วก็เราก็ฝนมันด้วยฝนไปฝนมามันก็ หายไปเป็นใบเล็กไป ผมก็เลยเปลี่ยนนั่นเองเปลี่ยนเป็นเหล็กเหล็กตัวนี้ก็ไม่ได้มาจากไหนได้มาจากเหล็กกล่องนี่แหละโดยใช้หินเจียเนี่ย มาปาดเอาให้ได้ประมาณ8นิ้ว นั่นเองครับกำลังพอดีสำหรับเครื่องเท่านี้ถ้ามันยาวไปก็จะทำให้มอเตอร์ทำงานหนักนั่นเองครับ ก็เลยเอาเท่านี้แล้วก็มาเจาะรูตรงกลางเพื่อที่จะให้อะแดปเตอร์ตัวนี้ เข้ากับมอเตอร์ ได้นั่นเองครับ ตัวนี้ แล้วก็จะนำมาประกอบเข้ากับมอเตอร์ได้เลยครับ ได้มาแล้วครับเดี๋ยวเรามาลองเทสระบบกัน เสียบสายไฟได้เลยครับ เมื่อเสียบสายไฟแล้วก็เปิดสวิตช์ได้เลย หมุนอยู่ครับก็ถือว่าแรงอยู่นะ
ถือว่าแรงเลยนะครับ
เดี๋ยวเราก็จะ ถอดออกก่อนเพื่อความปลอดภัย ถอดสายไฟ ต่อมาครับเราก็จะ นำเอาน็อตเนี่ยมาขันเข้ากับข้อต่อทุกส่วนของเครื่องตัดหญ้าครับเพื่อ ให้มันคงทนไม่ให้มันหลุดจากข้อต่อทำไมต้องน็อตก็เพราะว่า เวลามันพังเราจะได้ถอดออกมาแล้วซ่อมได้ง่ายครับโดยที่ไม่ใช้กาวถ้าใช้กาวก็จะ เอาออกมายากหน่อย วิดีโอก็จะเร็วหน่อยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวกลัว วิดีโอมันยาว เดี๋ยวถ้าใครไม่ทันก็ย้อนดูได้ครับดูวิธีการทำมัน เสร็จแล้ว ต่อมาครับผมก็จะเอาตัวเนี้ย เป็นที่กำบังเวลาหินเวลา ตัดหญ้าแล้วมันกระเด็นมาใส่ขาใส่เท้าเรานั่นเองครับ อันนี้ ตัวนี้ก็ได้มาจาก เก้าอี้นักเรียน ไปนั่งหักก็เลยตัดมา เอามาเป็นที่กำบังใครอยากได้เอาแบบไหนก็ได้ครับ อะแดปเอาเลยครับนี่ได้มาแล้วก็ได้เป็นรูปแบบนี้ นี่ครับสร้างเสร็จแล้วก็ได้เป็นประมาณนี้ ปึ๊บ ปึ๊บ ไปเดี๋ยวไปลองตัดหญ้ากันดูครับว่ามันจะเข้าไหม นี่ครับเท่าที่ผมลองตัดมาใช้มา เป็นปีแล้วก็ถือว่าโอเคนะครับ นี่หญ้ารกมากหลังบ้านฝนตก อย่างงาม จัดการซะ ค่อยตัดไปครับ ปึ๊บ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  เท่าที่ลองใช้มันก็ถือว่าใช้ดีนะครับ แล้วไม่ต้องใช้น้ำมันด้วย นี่ตัดไปแล้วผมก็ตัด เล่นหลังบ้าน รกเหลือเกิน เดี๋ยวลองพุ่มนี้หน่อย พุ่มนี้ก็ตัดได้ครับที่ไม่เข้าไปข้างในเพราะมีต้นสับปะรด ของผมอยู่ตรงนั้นกลัวตัดไปมันก็เลยไม่ตัดเข้าไปข้างในครับได้มาแล้ว นี่คือหลังจากตัดไปแล้วครับ
ราบเป็นหน้ากลอง
ราบ เป็นหน้ากลองหญ้า ครับ